ถ้าจะเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ มา twenty-four seven เปิดทุกวันให้กัน ไม่ว่าเหงาเท่าไรตื่นตอนเช้าแค่โทรมาฉันจะรอตรงนี้ ไม่ว่าจะวันไหน
เฮ้ย อย่างนั้นหน้าเก่าดีกว่า หน้าอย่างนั้นดีกว่า หน้าอย่างนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องเสือกอีดอกทอง ไม่ต้องเสือก หน้ามันก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่กูอ้วนขึ้น กูอ้วนจริงๆอีสัตว์กูอ้วน แล้วบางคนมาทักว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้อ้วนจังเลยอ่ะ เออ กูรู้ กูรู้ตั้งแต่ก่อนที่มึงจะบอกอีดอกทอง กูรู้แล้ว ไม่ต้องบอกกูสารแน่นะคะ อืม ไม่ต้องทัก
กะหรี่คืออะไร
เอ่อคนที่ถูกจ้างมาเล่นกับผู้ชายจ้ะ
หนูอยากเป็นกะหรี่ค่ะ หนูด้วย
โอเค แต่อย่าลืมว่าแม่เราต้องได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ขอโทษนะคะ หล่อตายละอีก อุบ้า
Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa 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 ra. Scooby-Doo pa pa.
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ ให้เอาผัวกูฉันมา เอาผัวกูคืนมา ไม่มีวันความรักให้ไม่ได้
No. What the fuck was that?
What?
Gracias.
โอ้ย เธอไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน ถือตรงไหนน่ะ ลงใจ ให้เธอ จบพอดีเลย สิ่งที่เธอทำ กลับย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจจะไปทำไม อยากหนีให้ไกลสักที มองดวงดาว และเห็นว่ามันสวยดี เออมันคิดจะดีกว่าไร
เพี้ยนกูว่ากูคิดฮอดเขา
คิดฮอดมึงก็ไปหาเขาติ
เขาว่ากูดีบ่พอ
มึงสิเฮ็ดจั่งใด
กูสิสีมัน
되어지가 봐서 시간이 지나면 괜찮을 것 같아 기다려줘 네
에 아무도 없는 것 같아. 난 어땠는지 생각하니 네가 떠날 때부터 혼자였어.
ทั้งที่ฉันไม่เคยรักใครคนไหน ไม่คิดแบ่งปันหัวใจออกไปให้ใคร มีแต่เธอนั้นอยู่ในหัวใจ
เธอไม่ชอบเราเพราะว่าเราอ้วนใช่ไหมคะ เราไม่สวยใช่ไหมคะ แต่เห็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยขาดนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ เงิน <coughs> พ่อกูรวยยังบ่ฮู้ติ
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐.
ถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้ ก็เธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัว ยิ่งเจอก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัว รู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้ แต่บางทีเหมือนไม่มี ก็เดาที่เธออยาก ไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
หวานกว่าลูกอมก็ผมนี่แหละครับ แต่ยังไม่มีคนจับไม่มีคนจอง เป็นคนที่น่ารักแต่ยังไม่มีเจ้าของ อยากให้เธอได้ลอง รับรองจะติดใจ อยากให้เธอได้ลอง ติดใจแน่นอนรับประกัน นะจ๊ะ
Right high. Oh, you're so done. But better sleep with one eye open tonight. I see red, red, oh red. Oh, gun to your head, head, to your head. Oh, Executioner style, and there won't be no trial. Don't you know that you're better off dead? All I see is red, red, oh red. Now all I see is red, red.
อ่านปากของฉันนะ ว่า
เธอวันนี้เราย้อมผมไม่ใช่กัดผมมาใหม่ อีดอกเห็นไหมกีบปะเห็นไหมกีบปะ มึงดูปะ เนี่ย เห็นหรือเปล่าวะคือเป็นน้ำเหลืองหมดทั้งหัวเลยอะ ตลกมากอีดอก หัวคือเหี้ยมากเลยตอนนี้เป็นกีบๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ย คือน้ำเหลืองไงกูยังไม่ตายนะมีน้ำเหลืองออกแล้วอีสัตว์ กูยังไม่ตายมึงแต่อืดแล้วด้วยอืดหนึ่งน้ำเหลืองหนึ่งอีสัตว์ มึงดู เหี้ย คนที่ไม่รู้จักเรานะอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราพูดไม่พอนะกูเป็นคนพูดไม่พอนะคะ พูดไม่พอเลย มึงดูผมกูสิ นะเห็นมันเป็นกีบปะ
ถ้าตั๋วโดนแดดอะ ตั๋วจะฮ้อน แต่ถ้าตั๋วโดนเปิ้นอ้อนอะ ตั๋วจะฮักนะ
หนูสัญญา
น้องสัญญา
ว่าหนูจะ
อังโยดะ
ไม่มีแฟนค่ะ
แม่มีฟังค่ะ
บอกว่าไลฟ์สดมันยังโทรมีอะไร
ทำไมหน้าโทรมจังคะ
อีเหี้ยดอกทองช้างลากเย็ดเย็ดแม่ บล็อกไปเลย เร็วมากเลยบอกว่าไลฟ์สดอยู่มันยังจะโทรมาโทรมาอีเหี้ยโทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่ โทรหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยกูไลฟ์สดอยู่อีเหี้ย
왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야? Say something. 분위기가 겁나.
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่ อยากสิอยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเมื่อโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
ตอนแรกก็คิดว่าติดซีรีส์แต่ตอนนี้คิดออกแล้ว ติดพี่มากกว่า